สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวบริการประจำวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับดิฉันสุธีรการจิระอุดมสาโรจน์ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ สถาบันวิชาการป้องกันประเทศกองบัญชาการกองทัพไทย ขอเชิญร่วมกิจกรรมแบบนิทรรศการหมุนเวียน เนื้อหานิทรรศการแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ ได้แก่ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเครื่องแบบทหารไทย การจัดแสดงเกี่ยวกับเครื่องแบบทหารไทย ในสมัยรัชกาลที่ ห้า ถึงรัชกาลที่ เจ็ด ระหว่างเวลาตั้งแต่บัดนี้นะคะ จนถึงวันจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ โดยประชาชนทั่วไปนะคะ สามารถเข้าชมได้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ ณ บริเวณห้องโถงชั้นหนึ่ง อาคารประวัติศาสตร์ และพิพิธภัณฑ์ทหารอนุสรณ์สถานแห่งชาติ ถนนวิภาวดีรังสิต กรุงเทพมหานคร สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า เก้า โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ มาต่อกันที่คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ขอเชิญประชาชนทั่วไปเข้ารับบริการตรวจรักษาฟัน อุดฟัน ถอนฟัน ขุดหินน้ำลาย ทันตกรรมเด็กต่ำกว่า สิบสอง ปีต้องมีผู้ปกครองมาด้วยนะคะ และถ่ายภาพรังสีทางทันตกรรมฟรีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลาตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบ พรรษา ดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ ดี ที ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ สอง ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวตลาดแรงงานกันต่อค่ะ สำนักงานประชาสัมพันธ์เขต เจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ รับสมัครบุคคลเพื่อจ้างเป็นพนักงานราชการ ประเภทพนักงานราชการทั่วไป ในตำแหน่งเจ้าพนักงานโสตทัศนศึกษา โดยผู้ประสงค์จะสมัครสอบขอยื่นใบสมัครด้วยตัวเองได้ที่ สำนักงานประชาสัมพันธ์เขต เจ็ด ฝ่ายบริหารทั่วไปชั้น สอง เลขที่ หกสิบเก้า หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลแสลง อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ตั้งแต่บัดนี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ อาร์ อี จี ไอ โอ เอ็น เจ็ด ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด หก ในวันและเวลาราชการค่ะ มาปิดท้ายกันที่ข่าวคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ เปิดรับสมัครโครงการอบรมประกาศนียบัตร กฎหมายภาษีอากรรุ่นที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน สิบ หลักสูตร ตั้งแต่บัดนี้นะคะ จนถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดาวน์โหลดใบสมัครได้ทางเว็บไซต์ ลอ ดอท ที ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ สอง หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ห้า สาม ในวันและเวลาราชการค่ะ และนี่ก็คือข่าวบริการทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ